ว้าว ใครมาเที่ยวสกอตแลนด์นะคะ อยากให้มาลองสนามนี้มีชื่อว่า Fraserburgh หรือว่า Fraserburgh Fraser ออกเสียงยากเหมือนกันนะ <laughs> เออ นั่นแหละ ใครมาก็แนะนำมาเล่นที่นี่ได้ค่ะ มันก็จะถูกกว่า อ่า สนามแชมเปี้ยนชิพทั่วไปเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็น True Link Course ค่ะ แล้วก็จะเห็นหญ้า หญ้าอันนี้นะ มันจะทำให้ดูสวยมาก เขาเรียกว่า Dune D U N E นะคะ แล้วก็ดูสนามคือสุดยอดมาก condition ดีมาก กรีนดีมากนะคะ
ค่ะ หลุม สิบ นะคะ หลุม สิบ จะเป็นพาร์สี่ที่ระยะแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยาร์ดนะคะ แต่หลุมนี้จะเป็น dog leg right นะคะ มาดามก็จะ lay up ไปกับไม้สามค่ะ สวย
Off balance again.
ค่ะ ช็อตสองนะคะ ระยะอยู่ที่ ร้อยยี่สิบ แต่ว่า into the wind นะคะ มาดามก็ make sure ตี five iron ไปเลยค่ะ ออกขวานิดหน่อยแล้ว หลุมนี้คือกรีนเล็กมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเนินด้วย พอว่าตีมาเมื่อกี้ออกด้านขวาก็เลยไหลลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะชิปไปกับ หกสิบ ค่ะ แล้วก็ slope down นะคะ โอ๊ปส์เลยไปไกลเลยค่ะ เลยเถิดเลยค่ะงานนี้
Downhill downwind.
บอกแล้วว่าเลยมาไกลตอนนี้คือพัต uphill นะคะ ก็จะมาลุ้นพาพัตกันค่ะ ดูว่ามาดามจะได้พาหรือเปล่า โอ้ พลาดไปนิดเดียวค่ะ โบกี้ก็เอาแล้ว
Nice.
มาถึงที่หลุม สิบเอ็ด นะคะ หลุมนี้จะเป็นพาร์สี่เอ่อ wind across นะคะ ลมซ้ายไปขวาแล้วก็ขึ้นเนินค่ะ สวย ตรงไปเลยค่ะ ตอนนี้คือลมแรงมากนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ตีช็อตสองกับเหล็กแปดไป ไม่มั่นใจว่า <laughs> ไปลงในบังเกอร์หรือว่าไปด้านหลังกรีนแล้วนะคะ เพราะว่าจำไม่ได้ค่ะ เคยมาเล่นเมื่อปีที่แล้วครั้งเดียว แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเลยจำสนามไม่ค่อยได้นะคะ หวังว่าบอลของมาดามจะไม่ตกบังเกอร์นะคะ ทุกคนดูเลย <laughs> จำไม่ได้ว่ามีบังเกอร์ด้วยนะ ตีไปอย่างเดียวเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นว่าบอลของมาดามจะเซฟหรือเปล่านะคะ ไปรอดูกันที่แน่ๆ ไม่อยู่บนกรีนแน่นอนค่ะ <laughs> ไปดูกัน โชคไม่ดีค่ะ ปรากฏว่าบอลของมาดามทะลุออกมาหลังกรีนเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะช็อปไป เอ่อ ชิปไปกับ lob wedge นะคะ chip into the wind ด้วยนะ โอ้ nice
Mm-hmm.
ลุ้นพาพัตต์อีกแล้วค่ะ <laughs> เราจะได้พาร์หรือเปล่าเนี่ยวันนี้เนี่ย รู้สึก back nine นี่โบกี้จะเยอะแล้วนะเนี่ย โอ้ miss the line อีกแล้วโบกี้อีกแล้วค่ะ
Not bad. Well done. Straight down the middle.
หลุม สิบสอง พาร์สี่ stroke index สอง ค่ะ ก็ยากอยู่นะแสดงว่า
Oh, oops.
ช็อตที่สอง อันนี้ระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หลานะคะ wind across แล้วก็กรีนจะขึ้นเนินนะคะ มาดามจะตีกับไฮบริดไปนะคะ ดูว่าลูกจะวิ่งขึ้นกรีนหรือเปล่า หลุมนี้เละมากค่ะ เมื่อกี้ช็อตสองตีไม่สวย ช็อตสามไกลตกไปหลังกรีนใน rough นะคะ ตกใน rough หลังกรีน แล้วก็ชิปมาไม่สวย พัตต์ไปแล้วหนึ่ง ตอนนี้double bogey putt ค่ะ เละตุ้มเป๊ะเลยหลุมนี้ <laughs> โอ้ย triple bogey
ขวามาก
หลุม สิบสาม พาร์สี่ค่ะ ระยะอยู่แค่ สองร้อยหกสิบห้า หลา และที่สำคัญตอนนี้คือลมตามหลังนะคะ ดูว่ามาดามจะตีไป on ได้ไหม สวยมากค่ะที่แน่ๆหลุมนี้นะคะ
Right.
จะมีบังเกอร์อยู่ด้านหน้า แต่ว่ามาดามสามารถ ตี over บังเกอร์ได้นะ
Right down the chute.
คะ
That's going to be close to the green.
ระยะได้อยู่นะคะ แล้วก็ที่แน่ๆหลุมนี้แฟร์เวย์คือสวยมาก สนามสวยมากจริงๆค่ะ
เมื่อกี้มาดามตี driver มานะคะ ตีข้ามบังเกอร์นี้ไปแต่ก็ไม่รู้ว่า ด้านหน้าจะมีบังเกอร์หรือเปล่าเนาะ ของคุณชายออกขวาไปนิดนึงค่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศของสนาม ด้วยเล่นไปด้วย เหนื่อยเหมือนกันนะ วันนี้คือ เล่นพาเล่นแบบสนุกนะคะ อย่าไปซีเรียสเรื่องสกอร์นะวันนี้เพราะว่าลมแรงมากทุกคน ของมาดามนู่นอยู่หน้ากรีนแล้ว โอ้โห เดินก็ยากนะคะ เพราะว่า มันเป็นแบบนี้ สวยมากชอบมาก เดี๋ยวนะ ไอเล่นไป เอา back ไปที่นู่นก่อน I turn off I turn off หรือยัง I did not turn off อ่ะ แปล I thought I turn off เกิด accident ค่ะ รถคว่ำ accident รถคว่ำ กรีนสวยมาก ทุกคนดู สวยมากอ่ะ Wow, very good. ดู slope ของกรีน สุดยอด ไปค่ะ เดี๋ยวมาดามไปชิป บอลของมาดามอยู่บนกรีน one on เอา ว้าวโน่นค่ะ เมื่อกี้มาดามไม่รู้เลยว่า บอลอยู่ที่ไหน กลายเป็นว่า อยู่บนกรีน <laughs> นู่น Oh my god, I'm on the green. โอ้โหสวยมากทุกคนหลุมนี้ เอ่อ กรีนจะเป็นเหมือนกระทะเนาะ โอ้โห นี่คือ ร้ายจากโน่นนะคะ ผ่านอุปสรรคต่างๆ มากมายทั้งบังเกอร์ทั้งเอ่อเนินเขา แล้วก็มีช่องทางนิดเดียวตรงนี้นะคะ ให้เรา วิ่งเข้าไป ในกรีน Yes, this is my ball here. <laughs> Super duper ค่ะ super duper shot ของคุณชายสอง on เดี๋ยวของมาดามลุ้น eagle putt ค่ะ
เบอร์ดี้พัตของคุณชายค่ะ Nice โอ้ miss แล้วโอ้สอง
ลายสองลาย มาลุ้นพัตของมาดาม eagle putt ค่ะ
ว้าว ถือว่าโชคดีมากนะคะ เพราะว่าตีมาตีคือตีสวยนะคะ แล้วก็ตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็โชคดีว่ามันผ่านอุปสรรคเนินเขานู่นนี่นั่นมาเยอะแยะนะคะ แล้วก็มาตรงที่มาลงบนกรีนพอดีนี่เลยก็ต้องเลยต้อง concentrate หน่อยนะคะ เพราะว่าต้องเช็คลายให้ละเอียดเลย เพราะว่าตอนนี้เรามาลุ้น Eagle Putt กันค่ะ
If you hit it, if you hit it.
Got the line if I hit it. Birdie! Yes, it's come to the flag. Woo!
หลุม สิบสี่ พาสามนะคะ เอ่อ คือตอนนี้ลม ลมเปลี่ยนทิศทางนะคะ หมุนไปทั่ว แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะมัน downhill นะคะ มาดามก็จะตีเหล็กหกไปค่ะ
โอ้โห บอกเลยค่ะทุกคนว่าวันนี้เป็น private course ของเรานะคะ <laughs> เราซื้อสนามทั้งสนามค่ะ เพราะว่าตอนนี้ในสนามไม่มีใครเลย <laughs> มีแต่เราสองคนค่ะที่ Fraserburgh เป็น private course นะคะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่หลุม สิบห้า จะเป็น par ห้านะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ
Perfect, perfect. Yeah, fifteen par five second shot. one eighty something.
That's very good.
Come back down.
Nice. ไปขวาแล้ว
Okay, straight down the middle. Over the bunker on the left. That's fine over the bunker. one twenty-one yards, nine iron, second shot on the sixteenth. That'll get there. Go on.
ตอนนี้เรามาถึงที่กรีนหลุม สิบหก นะคะ เมื่อกี้ตีเหล็กเก้ามาก็พอดีแหละ มันวิ่งขึ้นไปนะคะ ก็พัตต์ได้อยู่ขอบอยู่อยู่ขอบขอบกรีนหรือว่าอยู่กรีนวันนั้น เดี๋ยวจะให้ดูว่าบังเกอร์ <laughs> ดูอันนี้บังเกอร์หน้ากรีน โอ้ยไม่น่าลงไปเลยนะคะ โอ้มาดาม on the green yes That's looking good looking good
Short.
นี่ค่ะ วันของมาดามอยู่บนกรีน Two on.
Finish it.
Oh, beauty. Good shot.
Slightly from the toe. seventeen second shot. Lob wedge, sixty degree. Really good.
Nice ตรงไปเลยค่ะ
Second shot, eighteen five, sixty yards.
ในที่สุดเราก็มาถึงที่หลุมสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มจะหมดแรงนะคะ แต่โชคดีที่ว่าตอนนี้อากาศดีค่ะ เอ่อ ลมยังแรงเหมือนเดิม แต่ว่าแดดออกให้นะคะ เย็น เอ่อ อากาศกำลังสบาย สบายสำหรับการเล่นกอล์ฟเลยทีเดียวนะคะ รอดูคุณชายตีช็อตสอง นางตี driver มาสวยมากนะคะ เดี๋ยวรอดูช็อตสองของนางว่าจะ on green ไหมนะคะ
Nice. Go. Turn to the flag. Get in. Go in. Go. <laughs> Wow. Good shot.
Birdie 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 Bird แควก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 
Eighteenth, birdie putt.
เมื่อกี้ของคุณชาย จบด้วยเบอร์ดี้ค่ะ
Seventh oldest course.
เดี๋ยวมาลุ้นของมาดามกันว่ามาดามจะพัตเบอร์ดี้ได้หรือเปล่านะคะ
seventeen seventy-seven.
แต่ว่า chance มันค่อนข้างโอกาสมันค่อนข้างน้อยเหลือเกิน เพราะว่า long putt นะคะ แต่ก็ลุ้นค่ะ
Good try. Oh, great effort.
I thought I got it. Ah! Yay! Thank you for watching. ตอนนี้เราจบ สิบแปด หลุมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็ช่วยกันแชร์กันไปเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย